สวัสดีครับพบกับรายการ CTMR พาเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะพามาชิมอาหารอร่อยนะครับ ร้านครัวลุงไหวนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอขาณุนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วันนี้ผมมารีวิวของกินนะครับ ที่อร่อยนะครับ ที่รับรองว่าอร่อยมากครับ จะพาไปกินนะครับ ครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะมาทานที่ร้านครัวลุงไหวนะครับ ก็มาได้ง่าย ๆนะครับ ยังไงอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปคลิปหน้านะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ